วันนี้จะไปสักค่ะ เป็นรอยสักครั้งแรกในชีวิต ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีรอยสักตรงไหนเลย แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่กล้าจะ commit กับรอยสักอันไหน แต่ว่าในที่สุดตอนนี้ก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสักเป็นรูปอะไรและสักที่ไหนค่ะ คือเราอะตอนแรกก็อยากจะวาดรูปเป็นของตัวเองนะแบบอยากสักเป็นลายที่ตัวเองวาดใช่ไหมเพราะเราก็วาดรูปแต่ว่าก็ได้ความว่าถ้าเราสักเป็นรูปที่ตัวเองวาดอะสุดท้ายเราก็จะไม่พอใจสักทีก็เลยเลือก artist ที่ชอบแล้วก็บอกโจทย์เขาไปว่าอยากได้พระจันทร์กับคำว่า veni vidi vici แล้วก็ให้เขา design มาเลยจริงๆเรายังไม่เห็นด้วยซ้ำว่าที่เขา design ไปมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะเรากลัวเราแก้แบบไงนึกออกปะว่าแบบไม่อยากแก้ไม่อยากอะไรแล้วอยากจะแบบไปถึงสักจบเลยอะไรอย่างงี้เราก็ let's go ของจริง
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ เจ้าของร้าน lua garan ค่ะเนี่ยให้ดูลายก่อนเนาะจริงๆออกแบบไว้ให้4อัน
ใช่
เพราะอยากได้เป็นพระจันทร์แล้วก็มีคำด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากให้
ใช่ใช่
รู้สึกว่าเป็นคนผิวค่อนข้างแบบขาวนิดนึงจะแบบมีสีน้ำเงินด้วยก็ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ผสมกับคำแล้วก็มีคำแบบวิ่งวิ่งนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
อันนี้พอเลยรู้สึกว่าแบบเล็กๆแล้วก็มีแบบเหมือนให้คนมองผ่านๆก็จะเป็นพระจันทร์แต่ว่าพอมาดีๆก็จะมีคำด้วยอะไรอันนี้เหมือนกันรู้สึกว่าแบบอยากเล่นกับลูกตานิดนึงให้แบบเหมือนมองเข้ามาในตามันจะมีแบบว่าตัวพระจันทร์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีข้างล่างสุดท้ายก็จะเป็นคำเฉยๆเฟิร์นรู้สึกว่าคำเฉยๆก็น่ารักดีเหมือนกันใช่ค่ะ
อ่า โอ้ยน่า ก็สวยดี แต่อันนี้ก็น่ารักนะ ต้องใหญ่อะไม่งั้นไม่เห็นอะ
<laughs> ใช่ใช่
เอาพระจันทร์น้ำเงินก่อนได้ไหมเดี๋ยวคำค่อยว่ากัน
พระจันทร์น้ำเงิน ได้ได้ค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลยเหมือนเป็นเซเลอร์ moon
ยายละมุนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เหี่ยงค่ะ
ไปเลย ไก่
ทางสู่เจ็บว่า อย่าร้องหนูตกใจให้น้องไก่
ให้ไก่ร้อง ไม่ไหวแล้ว มันเจ็บน้อยกว่าที่คิดเยอะเลย เพราะว่าเคยไปเจเจครั้งหนึ่งแล้วเห็นเด็กผู้ชายสักแล้วเงยหน้าขึ้นมาสบตากันแล้วเขาร้องไห้
เออ
ก็เลยนึกว่ามันเจ็บมาตลอด
จริงเหรอ
รู้สึกเหมือนอะไรรู้ป่ะรู้สึกเหมือนเอาที่ขูดหินปูนที่บ้านมาจิ้มแขนตัวเอง
โอ้โหพี่บัตร
มาแล้ นี่คือใช้เวลาไป5 นาที
<laughs> อันนี้ล้างเฉยๆนะไม่เสร็จนะ
โอเค มันลบทุกภาพการสักที่มีในใจเลยนะแบบเหมือนตอนเด็กๆร้านสักมันจะดูเป็นที่ที่น่ากลัวแบบร้านมันจะดูเหลือบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
คนที่สักก็ดูสักใหญ่แบบดูเหมือนเขาจะต้องคนเจ็บเก่งมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่ก็คือแบบร้านน่ารักนุกนิบไปหมดแบบ
จิ๋วจิ๋ว
งุ้งยิงอ่ะ เสร็จแล้วหนึ่งลาย Finally it's over. Congratulations, so proud of you, you did it. มือขวาเป็นไรอ่ะมือขวาไม่หลุดออกจากหน้าเลยนะ
บรรยากาศ
ระหว่างที่กำลังสักให้คนอื่นนะคะ เราก็จะทำการ design รอยสักอันต่อไปของตัวเอง <laughs> ในที่สุดฉันก็ design ของตัวเองจนได้ น่ารักมากเลย
แล้วเพลงก็หยุดเฉย
อันนี้คือ ของจริง อันซีเรียส
อันนั้น warm อยู่
อันนี้อัน main ของพวกเรา อันนี้เริ่มเจ็บแล้วงับ นี่น้องมาแล้ว เย้สำเร็จแล้ว พวกเรานี่มันปังจริงๆ
Perfect ค่ะ
มาตอนบ่าย 3เสร็จตอน 2 ทุ่ม